บรรยากาศตลาดนัดค่ะ มาเดินตลาดนัด หนองกุงศรี อันนี้อยู่ในวัดค่ะ <laughs>
บักอื้อขายว่าปีนี้
วัดสว่างกรุงศรีค่ะ
ตาไงไปโหลดวะ
บรรยากาศ หัวแต่เริ่มตั้งตลาดค่ะ โอ้ อาหารทะเล โอ้ มีผัก เป็นเสื้อกันหนาวมือสองค่ะ ขนมจีนน้ำยาก็มี โอ้ ไข่ไก่ เหมาะสมกับคริสต์มาส ปลาคู 120 เอาแม่ได้แนวได้แล้วค่ะ อย่างหนึ่งซื้อหยังบ่ เดินกลับมาค่ะ บางหนึ่งเดินเลย ซื้อหยัง อุ้ย ของมักค่ะ มักถั่วแห่ยักษ์ เอาไปกินกับแจ่วบอง
แจ่ว
<laughs> ต่อไปค่ะ เอาย่างกลับไปหม่องเก่าบางหนึ่งนำหาแม่บ่พ้อ <laughs> ย่างชมตลาดค่ะ โอ้ ข้าวจี่ หอยนางรม
แม่มันไม่ได้จ่ายเงินค่าเลขกันว่ามันยอมแม่
น้ำลำไย
บ่ได้เซ็นหัว
แตงโมก็มี
เซ็นว่านี่ล่ะปีหน้าจังสิ เจ้าเส้นแล้วเด้อพิจารณาชื่อแล้ว
นี่จะเป็นของกิน โอ้
จ้าลอตเตอรี่จ้า
มีผัดไทย ของกินหลายค่ะ โอ้ ผักก็มีแต่ต้นงามๆ โอ้ พริกถุงละ20แม่ซื้อยัง ช้อปปิ้งค่ะ ผักมีแต่ต้นงามๆ นี่จะเป็นปลาทู ย่างต่อไปค่ะได้ผักหอม
เอาอย่างที่กันปลูกเป็นแบบบ้างไหน เบิ่งผักเทียมแนวไปตำแก้ว
<laughs>
ไปมัน10 บาท ยาย
นี่กับข้าวหมูย่าง ไส้กรอก ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ผัก โอ้ของหลายค่ะ ยำดกฟู มันจะเป็นขนม อันนั้นเป็นข้าวโพด หมูกรอบ โอ้ ซี้นเป็นขาๆเลย ปลาของไหลเลย คนผัก นำหาบักพริกหน่อย
เน็ตใจอ่ะนะ จะหมดแล้ว
เดี๋ยวซอยหนึ่ง ยังเหลืออีกซอยหนึ่งค่ะกำลังจัดเตรียมของอยู่
เขาทำงาน
งานอะไร
จองสวนเจ้าปู
เอาแต่ ว้าว โอ้อันนี้มุมของหวาน
เอาคุณหมอ
โอ้ ขนมบ้าบิ่นอันนี้ ปลาเผา อ๋ออันนี้ขนม โอ้มีแนวกินหลาย ดักแด้ก็มี โอ้ ขนม เผือก ฝั่งข้างพุ่นจะเป็นเสื้อผ้าค่ะ เอาสิเลาะแต่ของกิน อ๋ออันนี้เป็นซูชิ ปลา แครงปลาทู ปลาส้ม อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวถุงค่ะ นี่เป็นหมาล่า ข้าวโจ๊กข้าวต้มค่ะโอ้อันนี้กล้วย นี่ขนมโอ้ส้มผักก็มีใส่มะเขืออันนี้กับข้าวค่ะ โอ้ผัก ไส้กรอก เนื้อหมู เป็นไก่ทอด ของหวาน กับข้าว ตาแซ่บทุกอย่างเลย บักม่วงน้อยก็มี อันนี้สลัดค่ะ สลัด ฟักทอง มะขามหวานก็มี อันนี้ขนม อันนี้ก็จะเป็นไก่ค่ะ โอ้ หลาย เฮาสิบ่ไปโซน นี่อีกซอยหนึ่ง ข้าวจี่ฮ้อนๆ เลย นี่เด้ หมดแล้ว มีแต่มะพร้าว ไข่ตุ๋น กินบ่ มะพร้าว